ชอบคมหรือรถครับ
ฮะ
ชอบคมหรือรถครับ
แล้วคุณคิดยังไงกับเพลงของคุณ
พี่จะทำเพลง พี่จะทำเพลง โอ้ย
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
เพลง พี่ vs เพลงอันไหนชอบ
เพลงอะไรครับ
หงุดหงิดแล้วเนี่ย
สัมภาษณ์หน่อยครับว่าเสือกคือแปลว่าอะไรครับ
ต้อมนะครับ
เอ้ย ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆคนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน
สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่กับช่องพี่เสือมาแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแกล้งพี่เสือครับแต่ว่าเสียงดังไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวอยู่ข้างในก็คือวันนี้นะครับแกก็นั่งเล่นคอมอยู่เนาะก็คือผมเพิ่งนึกออกนะครับคือผมนะครับจะทำคลิปแกล้งแบบว่าไปสัมภาษณ์แกอะไรนี่ครับ
มีปัญหาเหรอคะ
ครับ
แต่ว่าผมอะจะแบบสมมติแบบผมถามพี่กินข้าวยังปุ๊บพอแกตอบปุ๊บก็ไม่สนใจคำนั้นนะครับผมก็
เออ
มั่วๆของผมนะโอเค
เออ
ไปเริ่มกันเลยนะครับตอนนี้แกก็ดูดิฟังอะไรอยู่ฟังเพลงอะไรไม่รู้ปะ สวัสดีพี่ นี่พี่
สวัสดีพี่ กินข้าวยัง
อะไรนะ
ไม่
กินข้าวยังพี่
ผมจะมาทำคลิปสัมภาษณ์พี่ไงแต่ว่า
เอ้า
ไม่ทำคลิปตอบคำถามอะไรสัมภาษณ์
ทำคลิปให้ใคร
ก็ลงช่องพี่เนี่ยว่าสัมภาษณ์ไง
โอ้แล้วใครจะดู
ดูช่อง
เอ๊ะเดี๋ยวผมลง
ทำคลิปสัมภาษณ์อะไรแล้วใครจะดูรายการอะไรมั่วแล้ว
รู้
ไม่รายการเนาะ
ไอ้ทาย
รายการเหมือนบอมสัมภาษณ์
เลยมาลงได้ไงใครจะให้ลง
มันลงได้
แล้วใครจะให้ลง
เอาก็ติดต่อ
แอบเหรอ
พี่ปางพี่บงพี่ปางรู้จัก
ลงไม่ได้หรอพี่ไม่อนุญาต
กินข้าวยังครับ
รายการอะไรพูดไหมไม่ให้เข้าใจก่อนงั้นไม่ต้องถ่าย
อ่ะ รายการว่าช่วงนี้แบบพี่แบบหิวหรือว่าความรู้สึก
อะไรจะพูดให้มันเข้าใจดิ
ไม่ความรู้สึกพี่ตอนเนี้ย
ไม่ ก็คือพี่อยากกินอะไรกินข้าวยังถาม
คืออะไรไม่เข้าใจสัมภาษณ์เพื่อ
ไม่คือความรู้สึกพี่ตอนเนี้ยพี่อยากทำอะไรอะไรเงี้ย
ถามมา
โอเค
โอเคเปิดคลิปยัง
มาเปิดแล้วพี่เรียบร้อย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมเอาเก้าอี้ไปหนึ่ง
ถ่ายเสร็จเช็คงานด้วยไม่ดีไม่ต้องลง
โอเคครับพี่
สัมภาษณ์อะไรวะ
ไม่ก็สัมภาษณ์เรื่องราวชีวิตต่างๆวันนี้อยากไปอะไรเนาะ
กินข้าวยัง
กินแล้วครับ
ชอบนกไหม
ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง
ชอบรถไหม
ชอบครับรถชอบ
อยากจะบินไหม
ทำไมพูดไม่มีหางเสียงเลยครับ
ขอโทษครับชอบคมหรือรถครับ
ฮะ
ชอบคมหรือรถครับ
ชอบรถชอบคอมชอบเหมือนกันเลย
อ๋อ
อยากนอนหรืออยากตื่นครับ
ตื่นจะได้ทำงานครับแล้วชอบตื่นนะครับไม่ชอบนอน
อยากฝันดีหรือฝันร้าย
มันดีดิ
อยากฟันเหลืองฟันขาวครับ
ฟันขาวฟันเหลืองก็ได้หมดแหละ
ตอนนี้อยากทำอะไรมากที่สุดครับ
ตอนนี้เหรอครับก็จะทำงาน
กินข้าวไหมครับ มองหน้าผมทำไมครับ
รายการอะไรวะแม่ง น้ำเงิน
สีน้ำเงินกับสีดำชอบไหนที่สุดครับ
ทั้งสองเลย
บ้านกับรถชอบไหนครับ
ชอบทั้งสอง
เงินกับบ้านชอบไหนครับ
ทั้งสอง
นรกกับสวรรค์ชอบไหนครับ
สวรรค์สิจะรู้ได้ไง
นรกมีกี่ขุมครับ
ไม่รู้ไม่เคยตาย
อยากได้ไหมครับ
เฮ้ยพี่ว่าไม่ไหวรายการนี้ไม่น่าผ่านถามอะไรก็ไม่รู้คือ
อ่านนะ
งงแล้ว อะไรมึงทำอะไรฮะ
แล้วชอบท่านยมบาลหรือเทวดาครับ
เทวดาดิ
เทวดาสวยไหมครับ
สวย
นรกสวยไหมครับ
ทำงานละไป
พัดลมกับแอร์ชอบอันไหนครับ
ไร้สาระปิ ดไร้สาระ
เก้าอี้ไม้กับเก้าอี้ธรรมดาชอบอันไหนครับ
จะทำเพลง อะไร
เก้าอี้ gaming กับเก้าอี้ธรรมดาชอบอันไหนครับ
เก้าอี้ gaming
คุณจะมาดูถูกรายการผมมาได้นะครับ
แล้วคุณคิดยังไงกับเพลงของคุณ
พี่จะทำเพลง พี่จะทำเพลง โอ้ย
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
เพลง ผู้หญิง vs เพลงอันไหนชอบไหนครับ
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
เพลง ถามเจ้าดวงจันทร์
อ๋อ ออกเมื่อไหร่ครับออกเมื่อไหร่ครับ
เดี๋ยว ทำอยู่ครับยังไม่รู้
อ๋อ อ๋อ
แป๊บนึงพี่ขอใช้สมาธิ
อยาก
ยังครับวันนี้วันศุกร์
แล้วเพลงนี้มีกี่ท่อนครับ
หลายท่อนครับมีท่อนเบิร์ด
แป้นพิมพ์สีอะไรบ้างครับ
มีหลายสีเนี่ย
ชอบสีเขียวหรือสีฟ้าครับ
สีฟ้า
iPhone vs Samsung ชอบไหน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
รายการไงพี่
อะไรของเองวะฮะทำไมเดี๋ยวพี่ทำงานก่อนไป
แล้วคอมกำหมัดชอบไหนครับ
แล้ว iPhone กับกำปั้นอันไหนทนกว่ากันครับ
จะถามอะไรถามเพื่ออะไรเนี่ยคือคำถามแต่ละคำถามไหม
คือรายการครับ
ไม่ครับคือ
ทักทายรายการ
ใช่ครับนี่คือรายการครับในชีวิตประจำวันคุณทำอะไรบ้างครับในชีวิตประจำวัน
ทำงานครับ
อ๋ออีกอย่างครับ
งานกับเงินชอบอันไหนครับ
เงินกับงานก็งานต้องมีงานแล้วก็จะมีเงิน
ไม่ใช่ครับ
แล้วผมไม่มีเงินแล้วต้องมีงานไหมครับ
ครับต้องมีงาน
แล้วผมมีงานแล้วต้องมีเงินไหมครับ
อะไรเนี่ยคำถามเดิมป้าโอ้จบแล้ว
ไม่ครับเขาเรียกว่าโอ้ย
โอ้ย
ไปถอยไปละ
แล้วนี่คือรายการผมคุณจะพาผมได้ไง
คาน ไม่ให้ลงนะไอคลิปเนี่ยคลิปอะไรก็ไม่รู้
แล้วจะเดินไปข้างหน้าหรือข้างหลังครับ
อะไรอย่ามายุ่ง
แล้วจะเปิดประตูข้างซ้ายหรือข้างขวาครับ
แล้วจะเดินไปไหนครับ เลี้ยวซ้าย
แล้วเดินเข้าห้องน้ำไปกี่ก้าวครับ
โอ้เหม็น เหม็นขี้ที่หมายใครขี้ล่าสุด
ผมครับชอบกินหรือชอบเที่ยวครับ
แล้วจะตามเพื่อ
พี่เหม็นหรือขี้หอมครับ
โอ้โคตรเหม็นเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้ขี้เป็นก้อนหรือขี้เป็นน้ำครับ
ใคร
เนี่ยครับเมื่อกี้
ไม่รู้พี่ไม่ได้ขี้
ครับ
กินอะไรมาครับชอบกินพิซซ่าหรือ KFC
KFC
แล้วบ้านนี่กี่หลังครับ
อะไรนะ
นี่บ้านกี่หลังครับ
บ้านนี้เหรอ 40 ล้าน
ครับ
ทำกี่หลังครับ
ก็บ้านหลังเดียวดิ
แต่มีสองครับ
อะไรมีสอง
ข้างบ้าน
อะไรเนี่ยโอ้
เดี๋ยวเรา
แล้วเธอกินข้าวครับ
ไป เวนไปเลยจะทำงานเอา
ไม่
โดนกระทืบนะ
เลิกเล่นเลิกเล่น
โอเคโอเคครับโอเคครับ
นอน
พี่จะทำงานเฮ้ยยังไม่เสร็จแต่คืนนี้
นอน โอเคครับโอเคครับ
โอเค
โอ้
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
พี่ต้องรอไอเนี่ยเอาไฟไกด์เพลงเนี่ยมันจะเสร็จแล้วต้องร้อง
ไกด์แบบไหนครับไกด์แบบไหนครับ
คุณไม่กลัวรบกวนข้างบ้านเหรอครับ
ครับคุณไม่กลัวการบ้านได้ยินเหรอครับ บ้านข้างบ้านชอบไหมครับ
เฮ้ยพี่ใช้สมาธิอยู่
ครับ
ถามอะไรอีกเนี่ยเฮ้ย หงุดหงิดแล้วเนี่ย
อักษรนี้มันคืออักษรอะไรครับ
ตัวโน้ต
อ๋อโว้ย ระหว่างสวิตช์ไฟดับทั้งบ้านกับสวิตช์ไฟคอมเครื่องเดียวคุณเลือกอะไรครับ
ระหว่าง คีย์บอร์ดฟาดหัวกับหมัดตรงเอาอะไรครับ
หมัดตรงครับ
มัดตรงนี้กว่า
ได้ครับ
ไอ้นู่นมันเอาครับ
เฮ้ยพี่ขอ
โอเค
เคลียร์งานก่อนไปเล่นที่อื่นก่อนไปเล่นที่อื่นก่อน
โอเคครับโอเคครับพี่
15 minutes later.
ไม่บาย
เพราะไหมครับเพราะไหมครับ เพลงนี้กี่ล้านวิวครับ
น่าจะ100 ล้านวิว
เพลงนี้มีตัวอักษรกี่ครับ
อ๋อครับ
ใครจะไปโอ้ย
ร้อยล้าน
ใจดีไหมครับ
จริงครับจริงครับ รายการนี้ทำเพื่อความสนุกสนานและคลายเครียดครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณทำอะไรครับตอนนี้
ยุ่งอะไรวะเนี่ย
แล้วคุณคิดยังไงกับโปรเจกต์คุณครับ
ครับเพลงคุณ พอไหมครับตอนนี้
แล้วคุณดูอะไรเนี่ย
แล้วคุณดูอะไรในมือถือครับ
เสือก
และเสือกมันหมายถึงอะไรครับ
เสือกแปลว่าอะไรครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าเสือกคือแปลว่าอะไรครับ
ตอบหน่อยครับ
เอ้ย โอ้เกินไปเฮ้ยเกินไปจริง
ไม่แล้วเสือกแปลว่าอะไร
คุณรู้ไหมว่าคุณทำให้
ผมไม่รู้ความ
เอ้ย
ผมหัวใจจะวาย
หมายอ่ะ
มึงรบกวนเวลาเกินไปแล้วมึงเนี่ย
ก็บอกว่าผมไม่รู้ความหมายของเสือกครับ
อะไรอ่ะถามมาถามไปถามมาจบ
เสือกแปลว่าอะไรครับ
เสือกแปลว่าอะไรครับตอบมาครับ
อะไรนะ
เสือกแปลว่าอะไร
เสือกแปลว่าอะไรครับทำให้หัวใจผมจะวาย
ก็คือเสือกไงมายุ่งวุ่นวายคือพี่ทำงาน
ไม่แล้วยุ่ง
อ๋อครับ
แล้วจะมาถ่ายอะไรไร้สาระเนี่ยถ่าย
วุ่นวายคืออะไรครับยุ่งวุ่นวายคืออะไร
เอา
และไข่ดาวอร่อยไหมครับ
อร่อย
อืม
ไข่เจียวกับไข่ดาวชอบอะไรครับ
ใช่ครับ
ไข่เจียวครับ
อ๋อแล้วนี่คุณกำลังดูอะไรครับ
YouTube ไงเห็นไหมเนี่ย
อ๋อครับอันนี้ช่องใครครับ อุ้ยอันนี้เพลงอะไรครับ อ๋อ
อ่ะ
ทำไมคุณไม่ตอบผมครับ
ก็รู้อยู่แล้วมาถามเนี่ยเพลงพอกันดีก็เห็น
พอกันทีเด้อคนงามหัวใจ
ไม่ครับผมมาโฆษณาให้คุณนะครับ มีคนจ้างตัวผมเป็นร้อยล้านพันล้านครับผมไม่เอานะครับ
ใช่ครับ แล้วถ้าขายบ้านไหมครับจะซื้อ
ไม่ขายไม่ขาย
อ๋อครับ
ทำไมครับ
ก็ไม่ขายไง
ก็ให้เหตุผล
ก็ไม่ขายก็ไม่ขายคือไม่ขายไง
โอเคครับ
โอเคครับ
อะไรเนี่ยถ้าถามอะไรกันนะกันหนาถามครับ
แล้วถ้าขายในคอมนะครับ
ครับคุณเสือครับขอความรู้เรื่องในการสระผมบำรุงผมของคุณหน่อยครับ
อ๋อ จะถามอะไรกันนะกันหนาคือมันไม่ได้มีสาระเลยครับรายการอะไร
ก็คือ ถ่ายรายการ
รายการนี้ครับ คน
บองเหมินชอบถาม
ทั้งประเทศเขาอยากรู้ นี่คนทั้งประเทศเขาอยากรู้ครับผมเลยอยากจะมาสอบถามครับ
ครับ ขอสำคัญ
แล้วคุณจะไปไหนครับ
พี่จะนั่งคิดงานเนี่ยเพิ่งมายุ่งกับพี่ต้องได้เคลียร์ส่งลูกค้าอีก
อ๋อครับ เดี๋ยวผมช่วยคิดครับรายการผมช่วยคิดได้ครับ แล้วคุณเดินไปไหนครับ ฮัลโหลพี่ แล้วตกลงไข่ดาวกับไข่เจียวชอบไหนนะลืมแล้ว ไข่ดาวกับไข่ดาวกับไข่เจียวพี่ชอบเลยนะลืมอ๋อไข่ดาวพี่เคยฝันว่าอยากเป็นซูเปอร์แมนไหมเวลาพายุเฮอริเคนมาพี่แบบยืนใส่เกงในตัวเดียวแล้วเตรียมบินอะเตรียมลอย
ไข่ต้น พี่อยากเป็นนกหรือพี่อยากบินได้
อ๋อพี่จะนอนท่าไหน
โอ้อะไรนะ
ตะแคงซ้ายตะแคงขวาตะแคงหน้าตะแคงหลัง
นอนคว่ำนอนหงาย
ตกเตียง
อะไรนักหนาถามจริงจะถ่ายอะไรกันนักกันหนา โอ้ยอมเลย
และตกลงอยากเป็นซูเปอร์แมนไหมครับ
อยากกระเด็นเหมือนซูเปอร์แมนใช่ไหม ไม่ต้องถ่ายแล้ว พี่นอนแล้วไปทำอะไรก็ทำเลย
โอเคครับทำเลยก็ทำเลยนั้น
เคาะประตู คุณคิดยังไงกับรายการที่ผมทำอยู่ครับ
ใช่ครับ
มันเป็นรายการที่มีความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับรายการนี้ต้องรู้เจาะรู้มุมทุกอย่างครับ
ใช่ครับ เจาะลึกเรื่องคนดัง
ฮัลโหลพี่แล้วพี่ตีหนึ่งหรือตีสองพี่ชอบอันไหน อุ้ย
เฮ้ย ชอบดีหน้ามึง เฮ้ย
ปิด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 ล็อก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 ดิ
เฮ้ย มึงล็อก
โอ้ย พอละ
ให้ดูเวลาบ้างนะ
ไอ้
กลับบ้านไปเลย
ไอ้ เฮ้ย
เฮ้ยไปหนึ่ง
พอแล้วเดี๋ยวหัวร้อน
โอเคมาแล้วนะ
ปิดคลิปกันนี้แหละ
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องพี่เสือมาแล้วด้วยครับวันนี้
บางเหมิงลาไปก่อน
สวัสดีครับ